ที่นี่ สะพานบ้านคุยเชือก อยู่ในเขต ตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม สวัสดีครับ นี่เป็นการออกทริปครั้งแรกของผมเป็นการบุกเดี่ยวครั้งแรกนะครับด้วย นี่ครับ ไอแดง ตัวนี้เป็นเสือภูเขา ยี่ห้อเช็ค สามเก้าศูนย์ศูนย์นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ ถูกที่สุดในขณะนี้นะครับตามกำลังงบ ถูกที่สุดก็หมื่นสี่นะครับ สำหรับมือใหม่ งานของ การเตรียมตัวนะครับ อยากจะแนะนำมือใหม่ด้วยกัน ร่างกายของเรา นะครับ ต้องมีการฝึกซ้อมปั่นอย่างน้อยก็วันหนึ่งก็ สักสิบถึงยี่สิบกิโลนะครับ ให้พร้อม ฝึกปั่นนั้นก็ต้องฝึกจากรอบ ที่ถี่ก่อนครับรอบที่ปั่นได้ ได้รอบสูงๆครับเพื่อให้เกิดความเคยชินในให้ขาเราจำวงรอบ อุปกรณ์ ตามสไตล์ของผมครับ ของมือใหม่ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับในส่วนของร่างกายก็ ถุงมือครับ ถุงมือนี้ก็มีความจำเป็นไม่ไม่ได้ใส่เท่ๆนะครับ ใส่ก็เพื่อกันเจ็บเพราะว่า หากเราจับตรงตรงแฮนด์นะครับมือเปล่าๆจับแฮนด์นานๆไปมันก็มีอาการเจ็บ มือด้านนะครับ ก็ ควรเป็นอย่างดีหน่อยนะครับ คู่นี้ยี่ห้อใจแอนก็สามร้อยกว่าบาทครับ ต่อไปก็เป็นหมวกนะครับ หมวก หมวกนี้จำเป็นมาก เนื่องจากว่าการกระแทกครับเกิดมีสิ่งที่คาดไม่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นมา ก็ต้องเตรียมเป็นหมวกสำหรับจักรยานโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็แว่นตา แว่นตานี้นะครับไม่ได้ใส่เท่ๆนะครับ จุดประสงค์ของการของแว่นตาก็คือ หนึ่งก็คือลดแสงครับลดแสง สองก็คือกันฝุ่นครับเวลาเราไปตามถนนนะครับมักจะมีรถใหญ่รถอะไร เกิดฝุ่นเกิดอะไรก็เซฟ สายตาเราด้วยนะครับ ก็ ไม่ต้องใช้ของแพงมากนะครับของแพงๆก็ ใช้ร้อยกว่าบาทสี่สิบห้าสิบบาทก็ได้ครับ ขอให้ ใส่แล้วถนอมสายตานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นแว่นตา ต่อไปก็คือกางเกงครับ กางเกงนั้น ควรจะเป็น กางเกงสำหรับ ปั่นจักรยานโดยเฉพาะนะครับซึ่งกางเกงแบบนี้เนี่ย จะมี ตรงที่รองก้นนะครับไม่ให้เจ็บ และเราเวลาใส่กางเกงเนี่ยเราก็ ไม่ต้องใส่กางเกงในครับไม่งั้นไอ้ขอบกางเกงก็จะบาดขานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไว้เท่ๆเหมือนกันนะครับตัวนี้มีประโยชน์ทำให้เราเคลื่อนไหวได้ ได้คล่องตัวแล้วก็ ขอบของ ตะเข็บกางเกงก็ไม่บาดขาเราด้วยครับมันสังเกตดูมันจะกระชับ มันจะกระชับนะครับไม่มีส่วนยื่นออกมาให้เป็นอันตรายนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาก็คือ รองเท้านะครับ รองเท้านี่ เป็นรองเท้าผ้าใบดีที่สุดนะครับผ้าใบ มันจะมีรองเท้าสำหรับนักปั่นนะครับ ประเภทอย่างเราจะใช้ ที่มีคลิปคลิปนะครับคลิป สำหรับ ยึดเกาะตรงบันไดนะฮะ ตรง บันไดของจักรยานนะ บันไดถีบนะฮะปั่นของจักรยานตรงนี้ จะมีตัวล็อกนะครับแต่ต้องเป็นบันไดเฉพาะมันด้วยฮะแบบนี้ใช้ไม่ได้ฮะ กับรองเท้าเนี่ยมันจะเข้ากัน พอล็อกปุ๊บนะครับจะไม่หลุดเวลาล้มจะไม่เกิดอันตรายนะครับ แล้วก็ปั่นได้ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้า เป็นพื้นมือใหม่ก็ไม่จำเป็นนะใช้รองเท้าผ้าใบ พื้นแข็งธรรมดานะครับให้คล่องตัวใส่สบาย อันนี้คือในส่วนของ ในส่วนของตัวเรานะครับ สะพานตรงนี้สวยนะครับมองตรงนั้นเป็นเขื่อนครับเขื่อนยาง ฝาย มีบางชาวบ้านเขาเรียกว่าฝาย เพื่อให้น้ำด้านบนเขื่อนนั้นมีอยู่ตลอดนะครับมีปริมาณที่มากตลอด ทีนี้มาดูที่ตัวรถนะครับ ที่จริงรถจักรยานก็มีหลายประเภทนะครับแต่เท่าที่ผมศึกษามานะครับ จักรยานประเภท นี้นะครับเสือภูเขา จะเป็นจักรยานที่อเนกประสงค์ นะครับ เนื่องจากว่า ปั่น ลงแทร็กหรือทางขรุขระก็ได้นะครับ ไม่ ไม่ค่อย ถือเนื้อถือตัวนะครับลง ได้ไปไหนไปกันนะครับขึ้นเขาลงห้วยได้หมด วันนี้ผมก็ไปลุยมา แต่ คุณลักษณะของเสือภูเขาก็คือ ไม่ได้อยู่ที่ความเร็วนะครับแต่อยู่ที่ความอึดนะครับ ไปได้ทุกที่ แต่จะสู้จักรยานประเภทเสือหมอบนะครับไม่ได้ในเรื่องของความเร็วแต่เสือหมอบก็มีข้อเสียคือ ลงทางเรียบได้อย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการปั่นทางไกลนะครับหรือออกทริป ก็คือน้ำนะครับเราต้องเตรียมกระบอกน้ำแบบนี้ มีที่ล็อกนะครับ จะทำให้สะดวกเวลายกขึ้น ยกขึ้นดื่มนะครับ ถอดปลึ๊บออกมาครับมันจะกระชับนิดนึง พอเราเปิดจุกนะครับปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัติอันนี้ของผมมันฝืดแล้วไม่เด้งแล้ว ครับ ควรจิบทุกๆสิบห้านาทีนะครับป้องกันไม่ให้เป็นตะคริว อันตรายมากครับถ้าปวดเป็นตะคริวแล้วก็จบกันเลยนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยอีกอย่างก็คือไฟกระพริบครับส่งสัญญาณครับอันนี้ตัวเป็นตัวเป็นไฟท้ายนะครับ ควรจะมีนะครับเผื่อเราปั่นตอนค่ำๆอันตรายเขามองไม่เห็นเรา แล้วก็กลิ้งนะครับ ไฟฉาย ไฟฉายผมจะมีที่แท่นติดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกระเป๋า นะครับ ตัวนี้ก็สะดวกดีครับสามารถถอด ถอดได้สะพายไปได้นะครับ ถอดสะพายไปได้ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับพวกเรื่องของการจับ มีมีมี ห้า กางเกงสำรองครับเผื่อกางเกงแตกนะครับ ยา ยารักษาโรคถ้าเรามีโรคประจำตัวหรือ ยานวดนะครับของผมเอาพวกคอตโตเพนมาด้วย แล้วก็นี่ครับอันนี้ส่วนตัวผม มาคนเดียวความปลอดภัยนะครับ เผื่อสิ่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นได้ ก็ เดินทาง เข้าโกสุมพิสัยเที่ยวอยู่ในเมืองพักหนึ่งครับก็ออกมา เลียบแม่ลำน้ำชีมาครับ มาถึงตรงนี้แล้วครับ สะพานบ้านคุยเชือก และผมก็จะเดินทาง ไปเส้นนี้นะครับ ทะลุเข้าเขตตำบลพระลับนะครับ บ้านหนองแสง บ้านหนองแสงบ้านหนองไฮนะครับเข้าสู่ตัวเมืองขอนแก่นนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม